ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นมหานครแดงหล่อหยกคีรีนะครับ ตอนนี้ 2.4 2.4 เกือบ 5 แล้วครับ เริ่มสู้แล้วนะครับตัวนี้ เตะเช็คแววนิดๆแล้วครับตัวนี้ เตะเช็คแววเต็มที่ 26 27 ครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่พามาให้ชมครับ เตะเช็คแววแล้วนะครับ มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ แข้งหน้าด้วยนะครับตัวนี้ นี่ก็จับมาขังก่อนนะครับ รออายุรอขนด้วยนะครับตัวนี้ ครับ สวัสดีครับ